อยู่ไสละหั่นน่ะ ข้าวปั้นครับ โอ้ย ย่า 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 ไปทางพี้ อย่าพาน้องแล่น อย่าเขาหญ้าเลยลูก มาพี้ เออ แล่นบ่ทันเขาละ บัดนี้เขาไปไกลแล้ว น้องปั้นแล่นบ่ทันแล้ว